ตัวอย่างหนัง Snow White จะเป็นยังไงไปชมกันดูครับ
มาชมกันครับ
แต่ภาพสวยอยู่
เออเนาะ
อืม
อืม
โอ้โฮกระโปรงเหมือนอันนี้จริงๆเชือกฟางอะ
<laughs> เอ้ย รู้เลยรู้เลย
เหลืองฉ่ำ เหลืองฉ่ำ
แต่ภาพสวย ว้าว
โอ้
อืม
สวย
อุ๊ยแต่หนูว่าภาพโอเคเลยนะ
อืม ภาพสวย
อ่า
อืม
อืม สวยกว่า
โอ้โฮ
แม่มด
สวยกว่าจริง
<laughs> สวยกว่า
เออทำไมสวยกว่าโนไว้อ่ะ
ๆเออ
เออ เฮ้ย สวยกว่าจริง
เฮ้ยสวย
ๆ ยักคิ้ว
อืม อยากเป็นนางร้ายเลย
เออ
อืม
อืม
โอ้โห นี่
อา
สโนไวท์
แล้วก็จบด้วยภาพแบบในโปสเตอร์
เออ
เออ
ดิสนีย์
หืม หืม
แดกแดกไปเถอะค่ะ
กินไหมคะ
<laughs>
กินไปเลยค่ะ
หิวหรือเปล่า
มาร์ชนี่ปีหน้าเลยเนาะ
เออ ปีหน้าปี
ไม่น่า
เออ ปีหน้าเลยนะครับ
หน้า
ความรู้สึกหลังดู
น่า
อืม
trailer ตัวนี้เป็นไงบ้างครับผม น้องฟิว
คือภาพสวย
อือฮึ
อันนี้คือฟีลให้เลยแบบภาพสวยมากก็สมกับดิสนีย์เนาะเออคือเขาทำพวกอย่างงี้ดีอยู่แล้วพวกซี
อืม อือฮึอือฮึ อือฮึ
จี พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม
คือให้ภาพสวย
อ่า
เออคือดีแล้วแบบเหมือนฟีลเหมือนแบบ
น่า
คือถ้าถ้าเอาตรงๆเนาะพอมันก็มีอะไรขัดบ้างเออซึ่งคือเราอะรู้จัก
อ่า อ่า
Snow White มา
อ่าฮะ
ตั้งแต่เด็กๆคือในภาพของเราในหัวของเราอะ
อ่า อ่าฮะ
Snow White ก็คือ
อ่า เป็นคนขาว
ผิวเอ่อเป็นคนขาวขาวดุจหิมะแต่อันนี้มาอีกเวอร์ชันหนึ่ง
อ่าเป็นผิวขาว อือฮึ
<chuckles>
เออ ผมว่าดิสนีย์พยายามที่จะทำอย่างนี้หลายรอบแล้วคือแบบว่าเหมือนจะทำให้มันดูบิดไปหน่อย
ซึ่ง เออ ใช่ อา
เออ เป็นคนดำ
เออเหมือนมีความ
เอ
ก็เอา
เท่าเทียมอะไรเงี้ย
อๆๆ
อ่า มีความ
อ่า
เออใช
เท่าเทียมหรือเป่ล่า อันนี้สิ่งที่ดิสนีย์ต้องการนะครับแต่ดู
ใช่ ตั้งแต่เงือกแล้วไง Little Mermaid อะ
ว้าวฝังใจ
อา ฝังใจ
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 ฝังใจมาก
<chuckles>
แล้วก็ตัวอย่างนี้
เออ
ยังไม่ได้เปิดเผยคนแคระแบบเต็มๆนะ
เออใช่
สังเกตไหม พอลองดูมาจะไม่มีคนแคระ
คน คนแคระจะเห็นแค่เป็นเงา
ใช่
ใช่
เงาๆเออ
เงา
ยังไม่ได้เห็นรูปลักษณ์ แต่ที่ว้าวที่สุดคือแม่มด
ว้าวจริงคือสวยมาก
<laughs> จริง แม่มดนี่คือแบบ
แม่มดนี่เด่นเลยนะ
เออ
เออผู้
ใส่มงมาเด่นเลย
เออผมว่าต้องรอติดตามกันจริงๆนะครับ
ใช่
ว่า Snow White ภาคนี้ อันนี้ยังเป็นแบบ teaser ตัวแรก
ยังไม่เห็นกระจกวิเศษด้วย
เออ เหมือนกระจกวิเศษจะเห็นเป็นนิดเห็นแบบ
มันจะ
เออแวบๆ
แวบแวบแวบ
เออ
ไง
แวบหนึ่ง
เป็นเป็นไฟขึ้นมาหรือเปล่า
อ่าแวบ
อันนี้เห็นเป็นฉาก
เออมันอยากรู้ว่ามันจะมีฉากนั้นในหนังหรือเปล่า
อ๋อ
กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี
มันต้องมีแล้วแหละผมว่ามันต้องมีแล้ว
มันต้องมีอยู่แล้วผมว่าอันนี้คือไฮไลท์เลย
แล้วเขาจะบอกว่า Snow White
จะพูดว่า
เหรอ
<laughs> งามเลิศในปฐพี แล้วก็พูดกับ
<laughs>
เป็นเกษตร
ใคร
บอก
เออ
เออแล้วเขาบอกว่า
เท่าทีใครงามเลิศในปฐพี
ปรากฏว่าตอบ
เออ
อะไรเงี้ย
ว่าแม่มด
ตอบว่า ก็ต้องตอบว่าแม่มด <chuckles>
แม่มด แม่มดงามกว่า
เออ
ก็เป็นปีหน้าเลยครับ March ปีหน้า น่าจะมี
ใช่
มีนา
แต่จริงๆ ฟีลว่าดิสนีย์อาจจะตีความอีกแบบหนึ่ง คือจริงๆ
อือฮึๆ
มันอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วหรือเปล่า แล้วพวกเราอะเข้าใจผิดรับสารมาผิด
อ๋อ เพราะว่า
Snow White ไง สะ No White No คืออะไร ไม่ไม่ขาวเฮ้ย
ไม่ไม่ขาวโอ้
อันนี้คือ
อันนี้ลึกมาก อันนี้เพิ่งรู้เหมือนกัน
เออ เฮ้ย หรือ หรือว่ามันจริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นอย่างนี้แล้วเราเข้าใจผิดมาโดยตลอด
ใช่ มันอาจจะเป็นอย่างงี้ โอ้โฮ
ดิสนีย์ก็เลยแบบทำมาเป็น live action เพื่อที่จะให้รู้ว่า Snow White ที่แท้ true มันคืออย่างนี้
ผมเข้าใจผิดมาเกือบ ร้อยกว่าปีเลยนะ
เออคุณเข้าใจผิด
เกือบ ร้อย กว่าปีแล้ว
อายุเท่าไหร่
เพราะดิเพราะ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 ดิสนีย์
อายุเท่าไหร่กับร้อยกว่าปี
ร้อย ปีไง
ใช
อ๋อ
่
ครบรอบนี่ไงร้อยกว่า
โอเค
เออ
ปีแล้ว
เรื่องนี้ต้องพลาดไหม ต้องไปดูเนาะ เรื่องนี้ต้องไปดูแน่นอน
คือ คือเป็นแฟนคลับดิสนีย์อยู่แล้วเป็นแฟนคลับเจ้าหญิงดิสนีย์อยู่แล้ว
ดิสนีย์อยู่แล้วอา
คือต่อให้เขาจะทำมา
อือฮึ
ไม่ถูกใจเราในตอนแรกๆ เหมือนถ้าเราดู teaser เรา
อา ๆ ๆ ๆ
อ่า เห็นอะไรต่างๆ แบบคอมเมนต์
โอเค
เห็นตั้งแต่การคัดเลือกนักแสดงอะไร
อ่า
อะฮะ
อย่างเงี้ยซึ่งตัวไหนอาจจะไม่ถูกใจเราก็จริง
ๆ
แต่เราก็ไปดูอยู่แล้ว
อืม
ก็คือจะไปดูอยู่แล้วอะค่ะเออ
อ๋อไปไปอยู่แล้วแน่นอน
พร้อมอุดหนุนอยู่แล้วครับ
ไป ใช่
อา เดี๋ยวไปดูในโรง เผื่อมีโอกาสได้ไปดูในโรงเผื่อ
อ่าไปดูในโรง
เผื่อทางเมเจอร์ได้เชิญเพจเราไป
อ่าเพจเราไป
ขอให้ได้เชิญนะครับ
ขอให้ได้เชิญนะ
เผื่อทางเมเจอร์ได้เชิญช่องเราไปเนาะโอเค
เออ
งั้นก็วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เกี่ยวกับตัวอย่างของ
ค่ะ
Snow White เดี๋ยวถ้ามี
Snow White
เอ่อ ตัวอย่างใหม่ๆมาก็เดี๋ยวจะพามาชมกันอีกครับผม
บ๊ายบายค่ะ